สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆขอรายงานตัวนะครับ สำหรับคนที่มีโคกหนองนากระต๊อบบ้านสวนที่ห่างไกลไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ วันนี้นะครับผมคนบ้านๆนะครับขอเสนอนะครับกล้องวงจรปิด solar CCTV 4G สามารถดูผ่านเน็ตได้ตลอดชีพโดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมเงินซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปนะครับด้วยเทคโนโลยี vSIM นะครับหรือเรียกกันว่า Virtual SIM เสมือนจริงนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่า แล้วอินเทอร์เน็ตเขาเอามาจากไหน ผมก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า vSIM นะครับซึ่งมันฝังอยู่ในตัวกล้องอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆว่าผู้ผลิตกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับเขาได้ฝังซิม 4G เอาไว้ในกล้องนะครับและ co กับค่ายมือถือบ้านเรานะครับอย่างเช่น AIS True และ DTAC นะครับ พูดง่ายๆว่าผู้ผลิตกล้องตัวนี้เขาได้ทำการซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต AIS True และ DTAC เอาไว้นั่นเองนะครับและฝังซิมเข้าไปในตัวกล้องที่เรียกว่า vSIM นะครับ ซึ่งข้อดีของมันนะครับมีอยู่ว่านะครับเราไม่ต้องเสียบซิมเข้าไปในกล้องและไม่ต้องเติมเงินเพื่อซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปนะครับเราสามารถดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้ตลอดชีพนะครับหรือว่าดูได้ 99 ปีนะครับตราบใดที่กล้องมันยังไม่เสียนะครับ และในตัวเครื่องนะครับเขารับประกันไว้ 1 ปีนะครับ มาถึงข้อเสียของมันบ้างนะครับข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าเกิดว่ากล้องของเราอยู่ได้เกิน 1 ปีแต่ดันมาเสียปีที่2นะครับอันนี้ข้อเสียของมันนะครับ เมื่อกล้องมันเสียนะครับ vSIM ที่อยู่ในตัวกล้องนะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ข้อเสียของมันเลยนะครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะเสียแบบง่ายๆขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันก็คุ้มนะครับเพราะว่าตัวกล้องแค่หลักพันเองนะครับดีกว่าเราไปเหมาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตปีละ 1,600 นะครับบางค่ายอาจจะคิด 2,000 บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับเขาได้รวมแพ็กเกจเอามาเป็นราคาตัวกล้องของเราให้เรียบร้อยนะครับพูดง่ายๆว่าจ่ายครั้งเดียวจบดูผ่านเน็ตได้ตลอด 99 ปีนะครับตราบใดที่กล้องมันยังไม่เสียนะครับ คุณสมบัติของตัวกล้องนะครับความละเอียด 2K HD นะครับซึ่งอิสระแบบไร้สายอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเติมอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องกำหนดค่า APN พูดง่ายๆว่าไม่ต้องตั้งค่าเครือข่ายด้วยตัวเองเมื่อเราเสียบสายเข้าไปกล้องมันก็จะทำงานทันทีนะครับและไม่ต้องกลัวว่าพลังงานมันจะหมดนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้มีแผงโซลาร์เซลล์มาให้นะครับทำหน้าที่ป้อนพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของกล้องนะครับและสามารถเสียบ memory ได้นะครับเพื่อเอาไว้ดูย้อนหลังหมุนได้ 355 องศานะครับ สามารถดูผ่านแอป Tuya Smart เหมือนกล้องทั่วๆไปนะครับ แต่มีความแตกต่างก็คือว่าเราไม่ต้องเติมอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าทางผู้ผลิตนะครับได้มีการ co กับค่ายมือถือบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่น AIS True dtac นะครับ สัญญาณไหนดีเขาก็จะจับสัญญาณตัวนั้นเป็นหลักนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ